เอากันลวก ไอ้
พอได้สักกันแล้วแม่จ้า
ไม่ไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อเลยไป เร็ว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 เด็กมาเร็ว
เอาละจ้าแกก็เอาหัว
เร็วเร็วเด็กจ้าดูดูอ่าเบียร์หน้าจะนะ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กันที่หัววังนะครับอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเลยครับตอนนี้เรากำลังจะมาตีเตือกนะครับไล่คนตรงใจว่าการทำเตือกคืออะไรเตือกนี่คือลุดกับลุดนี่ก็ลุดอธิบายคำว่าลุดลุดไอ้ที่มันติด
เออ
<laughs> ติดนี่คือลุดนี่ล่วงเอ็มล่วงเอ็มวันนี้ล่วงเอ็มทำหน้าที่เป็นนายวัวขับรถอ่าที่จริงกันก็ตีเตือกก็ไม่ใจใจรถนี่โดยมาก็ใจ
ใจใจแบบนี้
โดยมาก็ใจรถนี้
อ่าใจแบบนี้แหละคอยนุ
แต่ว่าไม่ใจรถนี้
อืม
<laughs> โดยมาก็จะรถนี้กันเลยกันเราลงมา
อ่า
เราลงมากันเล็กอ่าแต่เดี๋ยวเราไปเล่กันว่าการทำเตือกนี่มันทำเปื่อยเลยเดี๋ยวเราจะมาทำป่าปีล่วงบางคนบางบ้านนั้นไม่มีหน้าบางคนมีต้วนมีราแต่ว่าอ่าอยากแย่มาเห็นบรรยากาศว่าคนที่มีหน้าอยู่ปันปือซึ่งเนี้ยเดี๋ยวก็อีตีเตือกเปื่อยเลยตอนเดี๋ยวใจนะครับเรามามาตามล่วงกันเลยล่วงเราไม่ไปแล้วล่วงแล้วไม่กล่าวกันล่ะ ล่วงกล่าวกันจ้าล่วง ก็เกือบหล่นล่วง แต่ก็ตีเตือกนี่ก็ทำเปื่อยเลยฮะไม่ได้ได้เลยไม่ได้ตามก้อยเลยนี่
ลงไปเลย
กางเกงนูลาไม้นี่ล่วง ล่วง กล่าวกันล่วง กวนเลย ไอ้ ล่วง
พอได้สักกันแล้วแม่จ้า
เสือเขาไม่ไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อนะเราดักนี้โนมาเร็วมาเร็วจอดก่อนล่วง จอดก่อน ไอ้ไม่ได้ตามเลย ไม่ได้ เรียกว่าก็ตีเตือก็ตีเปื่อยเลยดีตาม
โอ้โห
เออ
ตีเปื่อยยามาตาย
อ๋อตีไอ้ยามันตายเดี๋ยวถึงไก่ปลูกข้าวกันนะเนอะ
อ่าน อ่านเลย
ก่อนปลูกนี่เราต้องตีเตือก
เออ
เดี๋ยวนางก่อนนะ แล้วไม่กล่าวกันจักเดียวเลยถ้าไปเจ็ดคนเลยไอ้นี่ก็อะไรได้ก็
จอบมุน
จอบมุน จอบมุนอยู่ไหนนี่
อ่าน
ถึงกับปลิกหน้าดินนี่แต่ก็มันปลิกหน้าดินเนี่ยนะปลวนดินนี่นะ
อ่านเลย จ่าย
เตือกก็คือโคลน
โครน
ลุด
รุด
โอ้ โอ้ตึงไหมไม่เตือกกันลุดแต่พอมันลุดกาจากเกลือไม้นี่ลงมาตามนี่
ไม่ใช่สักเองนี่วะ
ดูดูดูเลยลูกันดุยลงมา
อย่าลงมานะ
ยืนนะจะเอาลงเอา ไม่ได้แล้วแต่ลงมาเลยอ่ะ
นี่มาเล่นน้ำตรงนี้เล่นน้ำตรงนี้
เนี่ยนุกแบบบานๆไม่ต้องไปรวดน้ำเนี่ยรวดตีเรื่องไม่เราเราไม่ได้ตีเตือนกันที่ในรูปเลยเรามาแลกเรื่องเตือนกันกันแล้วไม่ว่าไอ้มัวกับเด็กช่วงนี้ไอ้บิ้งนี่ใจเวลากี่วันพี่
ตัวเดียวเสร็จ
เร็วนะพูดตึงนะซึ่งเขาคิดว่าเราว่ากี่วันปลูกได้วันข้าวได้
เร็วเร็วแต่คนคนมาลาดละคนคนลาดเตือก
อ๋อก็ต้องรัด
ถึงไงเราลงเราลงมาลาดเตือกอีกที
อ๋อต้องคือไอ้นี่ลาดยาบยาไปก่อนใช่ไหมอันนี้ตำเตือกยาบยาไปถึงกับไปลาดเตือกกับเราลงมา
อ่านเลยยับยับ อ่าน
อีกที่หนึ่งอ๋อ นี่เราก็ต้องรัด
เออ
มันดูติด ตามรอนะผมนางปักเดือนโคตรรู้ดีใจ ดูเด็กนุกกันดีอยู่
ไปเลยโลดูไป
กางเกงกางอีนุ้ย
แม่จ้าลงไม่ได้แม่จ้าใส่
นี่เลยแต่ลงลงเดินกันได้แล้วเหลือเชียว มาไม่แหละต่างหัวต่างหน้าเลย ลุงก็ไอ้บ่าเล่ลุงต้อยหน้านู่
โล
เร็ว
ไปเลยโลมาลักที่ดู
ดูหน้าติด
ดูดาติด
ดูหน้าติด เดินกันได้ดิ
โอ้ เจ็บเกี่ยว
เยี่ยวเยี่ยวในน้ำเร็ว เยี่ยมเยี่ยวพ่อนะอย่าไปไหน นู่เล่นู่นอกเต็มบิงแล้วนู่
จริงเหรอ
นั่นไปเล่นู่
โอ้จริงอ่ะเลย
เต็มบิงหน้าเลยนู่นอกรูปเล่เลยเห็นไหมมันจะมาก้อยอยู่ตรงนั้นเลยเวลาเนี้ยแต่เดี๋ยวใจพอว่าอ่าพอรถพลมาปลานี้แต่เดี๋ยวมันจะบินลงมาแล้ว
อ่า อ๋อ
มันจะมาไอ้นั่นเลยตุกเตนนะได้แบบนั้นเลยบรรยากาศวันนี้มันจะมาหน้าได้ไอ้ไอ้
พอจ้า
ลงเต็มหน้าหน้าเลยกระจ้าวิ่งมาเร็วกระจ้าวิ่งมา
ยังไม่แห้ง วิ่งแกงวิ่งแกง
นี่เราจะมาวิ่งแข่งกันต่อไปลูกยืนตรงนั้นกันแต่เดี๋ยวบอลมายืนข้างล่างแต่เดี๋ยวไกตึงตีไปกว้างก่อนคนนั้นจะนะก้าวที่ก่อนก้าวที่ระวัง ไป ไป ไกตึงตีไปกว้างก่อนนะ เร็ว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 เด็กมาเร็ว
เอาละจ้าแกมามาเบอร์
เร็วเร็วนะจ้าดูดู
เร็วก็ได้ละจ้า
ไกตึงตีกว้างก่อนจะนะ
ใครต้องมีฟังก่อนจะนะ
อ่าเบียร์หน้าจะนะนะจ้าดูดู นะจ้าตีรามโอ้รอบตีร่องไก่ลงแกงมั้งรอบตีร่องไก่ลงแกงละมั้ง กล้าเต็มปากเลยนะจ้าแกงไหม โอ้ไม่แกง <laughs> วันนี้พอต่อให้พออยู่ไกลๆเลยลุงยืนตรงนั้นเลยแต่เดี๋ยวจะได้ไกลไปถึงที่ปีกว้างก่อนคนนั้นจะนะได้
จ้าวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยนะจ้า
ไปเร็วไปไป
วิ่งก่อนเลย
ไปเลยไป
วิ่งก่อนเลย
ไปเลย ไปไป ไป ไปเลยไปเลยพี่ดูได้เร็วเร็ว
วิ่งก่อนเลยนะจ้าวิ่งเลย
เร็ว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 นะจ้าเร็ว นะจ้าเร็ว
ได้
โกนเกาตา เอ๋ไปเลย
ได้ยิ้มว่าเลยจ้าเลยที พอจ้าไปถึงเส้นใจที่แค่มานะ
โอ้ วิ่งไปเต้นกันใจผีฟัง วิ่งไปเลยไปเลย พอได้เลยอีกกำหนึ่งไปอาบน้ำกันวะวันนี้มันมืดเลย จี้เลย เจ็บจี้ไว้ จี้เลยอะไรก็ ตีดปีตีด ยับอะไรยับอะไรปีเอาคลิปนี้ก็ จะรูปแล้วอ่ะวิชาความรู้และท่าราเรื่องการหลัดหลัดเตือกะ
ไม่มี
ไม่มี มีแต่แต่ว่าเล่นลุดเล่นครูนกันนุกไหมตกลงลูก นุกไหมกะ
อยากเล่น
นุกไหมอย่าเล่นอีกเดี๋ยวลุงใช้เดินแหลบไปกันนะมาเร็ว วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านและกันขอบคุณร่วมกันขอบคุณป้าปาปอจ้ามาให้กำลังใจอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามช่องพ่อจ๋าด้วยนะคะบ๊ายบาย
จองอะไรจองป่ะจ๊ะ
หนังอ้นกวี ศรีวิชัย
ถูกต้องพี่บองไปล้างตัว
ล้างตัวไม่ไหวแล้ว
โอ้เปลี่ยนหน้าไปได้ ไปเร็วไปกลับบ้านกันแล้ว